นะชัดเจนเนาะนะครับ นะชัดเจนนะครับสวัสดีค่ะเพิ่งติดตามค่ะฝากไว้ด้วยครับเจ๊อยู่ตรงไหนฮะอยู่กับแม่น้ำหนึ่งครับ ผมออกมาไลฟ์สดข้างนอกค่ะ เขาอยู่ในห้องทำงานกันนะครับติดตามตลอดค่ะขอบคุณครับ นะสวัสดีค่ะเฮียแม็กสวัสดีครับนะฮะติดตามตลอดค่ะขอบคุณครับนะฝาก add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดด้วยนะท่านใดที่มาใหม่นะครับยังไม่มีที่ซื้อที่แทงเนาะนะครับฝากไว้ด้วยจากบาทละ100ฮะสวัสดีค่ะเฮียสวัสดีครับ ข้อความเพจได้เลยครับเฮียแม็กไปไหนคะอยู่โคราชครับ6เนาะ6ออกมาไวมากนะ ออกไวมากลมมันแรงด้วยประเด็นอะ ลมมันแรง นะฮะ ดูครั้งที่2ครับ ดูครั้งนี้ครั้งที่2ครับนะฮะ ขอบคุณแนวทางที่ให้ครับปังๆขอบคุณครับนะรอธูปรัฐบาลคืนนี้นะจ๊ะ2 ทุ่มนะ ประมาณทุ่มครึ่ง2 ทุ่มประมาณนี้ฮะไม่เกินนี้นะครับ นะฮะครั้งแรกนะฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ขอบพระคุณมากแชร์ให้แล้ว นะจ๊ะเฮียแม็กขอบคุณครับพี่ขหนึ่งนะติดตามแล้วปังมากค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณนะ600ท่านตรงนี้นะครับ add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยเนอะ add ไลน์นะฮะสาธุค่านะครับพี่จรุนนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ค่อยได้หรอครับ <laughs> เรียนน้อยสาธุบารมีปู่ค่ะสาธุครับ อ่ะมาลุ้นตัวที่2นะฮะว่าจะเป็นเลขอะไร add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะฮะ ตอนนี้ฝนตกแล้วจ้ะนะฮะ อยู่ที่ไหนคะเนี่ยท้องฟ้ามืดเลยฮะโคราชจ้า นะครับ add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยจ้านะฮะรัฐบาลไทยไหมคะ ยังครับรัฐบาลไทยยังนะฮะครั้งแรกค่ะในพี่ม่อนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็เปิดแจ้งเตือนไว้เลยนะฮะแชร์แล้วครับขอบคุณนะพี่แดนนะครับ อ่ะลุ้นตัวที่2กันเลยอย่าลืมนะครับอย่าลืมจันเจ้า98ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะครับ นะใครแชร์ก็เป็นสะพานบุญอีกหนึ่งสะพานนะครับนะเพื่อให้คนที่เขายังไม่รู้จักผมนะครับได้เข้ามาติดตามนะฮะช่วงนี้ก็โควิดเนาะนะครับไม่รู้จะหารายได้จากไหนนะฮะลองดูครับติดไว้บาท2บาท5บาท10บาทได้หมดครับนะฮะ เอาที่เราไหวนะฮะตามกำลังเรานะฮะ700ท่านกราบสวัสดีจ้ะเมื่อวานแตกนะครับหน่อยแรกบนล่างนะฮะหน่อยพิเศษนะครับ02แล้วก็92นะครับแล้วก็มาหน่อย VIP นะครับแล้วก็ แตก2552นะฮะ ดูทุกวันชอบขอบคุณครับพี่พนมกรนะฮะจริงๆเนี่ยนี่พี่ได้เป็นแฟนตัวยงแล้วเห็นไหมฮะ <coughs> ติดตาม7วันขอบคุณครับ ติดมา7วันขอบคุณครับนะฮะมีเข้ามีหลุดนะคุณพี่เนาะนะฮะเป็นเพียงแนวทางนะคุณพี่นะครับ นะฮะอ่ะดูตัวสุดนะดู ขายธูปไหมคะขายจ้ะนะฮะเนี่ยเลขธูปที่ผมจุดทุกวันนี่แหละครับนะฮะที่แตก261รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมานะครับอยู่กันมาหนึ่งแน่เลยใช่จ้ะนะครับคิดถึงบ้านเฮาครับนะฮะน้องแม่โอ้ มาแล้วพี่เปิ้ล พี่ <coughs> เปิ้ลหายไปเมื่อละมันก็ครับ นะฮะตามตลอดค่ะขอบคุณครับ750ท่านฝากแชร์ให้ผมคนละแชร์นะครับ3แชร์นะครับแชร์เดียวคุณพี่นะฮะขอแชร์เดียวครับไม่เอาเยอะผมไม่เอาเยอะนะฮะเพราะว่าผมมี2ไลค์นะครับแล้วก็ไปแชร์อีกไลค์หนึ่งนะฮะก็ วันละ2แชร์เผื่อท่านได้ไปดูอาจารย์ท่านอื่นอีกนะฮะเป็นเพื่อนกันแล้วค่ะขอบคุณฮะ <coughs> เผื่อไปดูท่านอื่นเขาอาจจะให้3แชร์4แชร์นะครับ ไปให้ท่านอื่นมั่งนะฮะเมื่อวานไม่ทันสายด่วนใช่ไหมครับ 777ท่านโอ้โหสวัสดีครับนะฮะลุ้นตัวสุดท้ายก็เลยติดตามทุกวันเลยค่ะขอบคุณครับ นะฮะฝากกดติดตามฝาก แชร์กันด้วยนะครับ นะฮะ6960แชร์แล้วค่ะขอบคุณมากๆจ้านะพี่บองออนนะครับ แชร์แล้วเปิดสาธารณะได้ยิ่งดีนะครับถ้าเราไม่เปิดสาธารณะนะครับ วุ่นวายก็ดีครับ <laughs> ดูแล้ววุ่นวายใช่ไหมทำงานแล้วก็วุ่นวายเนาะ ลุ้นตัวที่3กันเลยครับนะฮะสาธุบารมีปู่นะฮะให้ถูกหวยตรงๆปังๆสาธุครับนะครับ นะ2ตัว3ตัวกันไปเลยนะครับเฮงปังร่ำรวยทุกท่าน นะฮะ บารมีปู่ทั้งนั้นนะครับนะฮะ สวัสดีค่ะแม่ขอปังๆสวัสดีครับเนี่ยฮะ62ลุ้นตัวสุดท้ายกันเลยนะฮะ860ท่านนะขอคนละแชร์นะพี่นะนะฮะอันนี้นอยอะไรคะนะฮะยืนยังเซนะครับแล้วแต่เลยครับนะฮะชอบนอยไหนได้เลย นะส่วนมากจะเน้นปกติแล้ว VP นะครับนะฮะปกติแล้ว VP ถ้ามันจะปังมันก็ปังแต่วันแรกเลยไอ้นอยแรกเลยนะฮะวันนี้ยังไม่ถูกเลยค่ะขอหนักๆเลยนะคะเฮียวันนี้ยังไม่ถูกหรอครับ62อะไรเนาะ626เหรอ เอาดีๆ จะหามเหรอ ครับ900ท่านสวัสดีครับ add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับ add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนะครับนะฮะจันเจ้า98จันเจ้า98เนาะ นะฮะลุ้นกันแบบนี้ทุกวันนะครับสนุกสนุกสนานนะฮะ <coughs> เห็นเลขธูปปุ๊บอย่าเพิ่งออกไปไหนนะพี่นะครับอย่าเพิ่งออกไปไหนเอ๊ะจะเป็น629เหรอ เฮ้ยตัวสุดท้ายอะไรอะ เลขอะไรเนาะ 1,000 ท่านสวัสดีจ้า นะครับ9หรืออะไรดีๆนะฮะ9หรือเปล่าเห็นเลขธูปอย่าเพิ่งออกไปไหนนะขอเจาะแป๊บเดียวนะจะให้แคปกันเลย นะครับ น่าจะ9นะครับ นะฮะใครมาใหม่นะฮะฝากแชร์ด้วยนะครับ 1,000 ท่านสวัสดีจ้า add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับ add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะ628 629นะเป็น629 1,100 ท่านตรงนี้นะครับ ฝากแชร์ให้ผมด้วยนะ <coughs> มากลับมาดูหน้ากันนะครับ629ใครนะฮะใครพร้อมพิมพ์พร้อมรอได้เลยนะครับใครพร้อมพิมพ์พร้อมรอได้เลย นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตทำให้แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวจะให้แคปกันเลยนะจ๊ะ add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดเข้าไปได้เลยนะครับ add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเข้าไปได้เลยนะฮะ
ขอลิขสิทธิ์
อันนี้แนวทางอันนี้สามารถเอาไปเล่นได้ทุกหวยนะครับเอาไปเล่นได้ทุกหวยนะครับ
มันเป็นเสียงของฝรั่ง